เฮ้ยวันนี้เอมีเรื่องจะมาเมาส์แหละบังเอิญไปเจอคลิปของคุณยายคนหนึ่งอายุตั้งเจ็ดสิบสามแล้วแต่หน้าคุณยายคือตึงมากเฮ้ยมันมหัศจรรย์ไปเลยนะคะถ้าดูผิวคุณยายตอนแรกที่แบบเหี่ยวหนักมากก็เจ็ดสิบสามแล้วอะแต่พอใช้ครีมตัวเนี้ยคุณยายหน้าแบบตึงเป๊ะมากเหมือนเราไปฉีดโบท็อกมาเลยอะเราก็ตามสิจ๊ะเพราะว่าเอเนี่ยกำลังตามหาครีมตัวหนึ่งอยู่เพราะว่าเอาจริงนะอายุสามสิบ up เนี่ยสามสิบห้าแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวมันแห้งมากริ้วรอยเริ่มมาตีนกาเริ่มมาแล้วจ้าพวกฝ้ากระเนี่ยมันก็เริ่มเข้มขึ้นนะคะเมื่อก่อนเอต้องบอกเลยว่าเป็นปัญหามากหนักอกหนักใจมากเพราะว่าใช้ครีมตัวไหนก็ไม่ถูกกับผิวสักทีนะคะอยากได้ที่มันแบบว่าคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวแล้วก็ต้องอ่อนโยนด้วยนะคะเอก็เลยลองจ้าตามคุณยายเลยคือหมายความว่าแบบเอไปซื้อครีมตัวที่คุณยายใช้นะคะแล้วก็ลองใช้มาพักหนึ่งแล้ววันนี้เลยอยากจะเอามาเมาเช่นกันนะคะตัวนี้เลย Perfect Cream หรือเรียกว่าครีมคุณยายสูตรพิเศษก็ได้นะคะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะตั้งแต่กล่องคือพรีเมียมมากดูนะคะดูกระปุกของเขาทำมาอย่างดีเลยและที่สำคัญเป็นครีมที่แบบว่าเฮ้ยมันดูแลผิวได้ดีจริงๆเดี๋ยวจะให้ดูนะคะเนื้อครีมอ่ามาดูข้างในกันดีกว่า
ความพิเศษเนี่ยเนื้อครีมของเขาจะเป็นครีมคริสตัลนะซึ่งจะซึมไวแล้วก็บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าค่ะและยังมีส่วนผสมของสเต็มเซลล์ถึงสามชนิดด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศข้าวญี่ปุ่นดอกบัวญี่ปุ่นเป็นการนำครีมที่ขายดีมารวมกันในกระปุกเดียวนั่นเองค่ะนั่นคือครีมคุณยายออนซอนครีมพรีเมียมครีมและครีม เอช ทู โอ
เอใช้ตัวเดียวเลยค่ะเช้าเย็นคือมันสะดวกดีค่ะไม่ต้องไปหาหลายๆตัวมาใช้ร่วมกันนะคะตัวเดียวจบกระปุกเดียวจบรู้เรื่องเลยนะคะครีมตัวนี้มันดังมาได้เพราะว่าผิวหน้าคุณยายเลยอะ่ะคือผิวหน้าคุณยายมันเด้งจริงคือมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆจริงๆนะคะแล้วตึงกระชับขึ้นแบบหนักมากเอนะอยากเป็นเหมือนคุณยายค่ะเพราะว่าเราอ่ะอยากดูแลผิวให้อ่อนกว่าวัยอยู่แล้วนะคะและครีมตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะคือมันเหมาะมากในการแบบว่าเอาไปดูแลผิวอ่ะต้องบอกเลยคลิปคุณยายก็สามล้านวิวไปแล้วอ่ะทะลุสามล้านมันบ้ามากนะคะแต่เหมือนว่าของเขาใช้ดีจริงเนี่ยวันนี้เอเลยอยากเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะเกี่ยวกับครีมคุณยายตัวนี้ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะดังขนาดนี้นะคะแต่พอเห็นยอดเขาอะส่งวันต่อวันคือแบบเยอะมากเราถึงรู้ไงว่าเฮ้ยคนเขาใช้กันเยอะขนาดนี้จริงๆนะคะเราก็ยิ่งมั่นใจไปเลยค่ะโอ้โหคุณภาพไม่ต้องพูดถึงแซงราคาไปไกลมากหนึ่งกระปุกสามสิบกรัมแบบนี้นะคะใช้ได้นานด้วยแค่หกร้อยเก้าสิบแต่ว่าเขามีโปรนะคะเหลือเพียงแค่หกร้อยห้าสิบบาทใครโอนนะส่งฟรีไปเลยค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากเก็บปลายทางก็มีนะแต่บวกเพิ่มแค่สี่สิบบาทเท่านั้นเองไม่ได้แพงเลยนะคะโปรอีกหนึ่งชั้นยังไม่พอนะเขามีของแถมด้วยเมื่อซื้ออันนี้หนึ่งกระปุกแถมฟรีนี่เลยค่ะสบู่น้ำผึ้งมะนาวให้ฟรีอีกหนึ่งก้อนเลยไว้ใจเลยค่ะเพราะว่าครบจบในกระปุกเดียวจริงๆ